สมเด็จปรกโพธิ์ กุ พระธาตุพนม เนื้อมรกต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพธนัง ธนโภคังภวันตุเม อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ สาธุ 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 พุทธคุณสูง ยิ่งนักแล